สวัสดีเพื่อนนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน การอธิบาย ถึงการสมัครสมาชิกของ EA Play นะครับ ศูนย์รวมเกมที่เราสามารถเล่นเกมในค่าย Electronic Arts นะครับ ในราคาเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราสามารถ search ไปที่ การค้นหาที่ Steam นะครับ พิมพ์คำว่า อี เอ แล้วก็ Play นะ โอเค นะครับ เราพิมพ์ค้นหา EA Play ไปนะครับ คลิกไปเราจะเห็นราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหม ตรงเนี้ย เพื่อนๆถามกันมาค่อนข้างเยอะเลยว่า เฮ้ย มันคืออะไรนะครับ มันคือ โปรแกรมสำหรับซื้อรายเดือน แล้วก็สามารถเล่นเกม อี เอ ได้หมดเลยจริงๆเหรอนะครับคำตอบก็คือว่าถูกต้องครับ เพื่อนๆสามารถเล่นเกมของ อี เอ นะครับ ในราคา เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเล่นแค่เกมเก่าอย่างเดียวนะครับ เล่นเกมใหม่ก็ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีการจำกัดเวลาในการเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอย่างช้าๆนะครับว่า เราจะเล่นอะไรกันได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองซื้อดูนะฮะครั้งแรกนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีอะไรบ้างครับ คือจะมีเป็นแบบรายปีนะฮะ ถ้ารายปีเนี่ยจะประหยัดกว่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ถ้าเพื่อนจ่ายจริงๆเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนใช่ไหมฮะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณจะตกอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจ่ายเป็นรายปีของ อี เอ เนี่ยก็จะคุ้มกว่าเพราะว่าเดือนละแค่เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเสียเงินแค่ ประมาณ หก เดือนเท่านั้นนะครับ สิ่งที่เราได้มาจากเจ้าสิทธิประโยชน์อันนี้คืออะไรบ้างนะครับ เราสามารถเล่นเกมของค่าย Electronic Arts ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมตรงนี้นะครับ มันจะมีการบอกเลยนะฮะว่ามีเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งบางเกมผมก็มีอยู่ในคลังบ้างนะครับ แล้วก็อยู่ในอีก account หนึ่งนะฮะ ก็จะเล่น The Sims ได้นะครับ The Sims สาม Spore SimCity นะครับภาคสี่ The Sims สี่ ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ดี แอล ซี ไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปดูกันนะฮะ ต่อไปก็จะมีเป็นแบบเกม puzzle นะครับ Mirror Edge ได้เล่นแน่นอนนะครับ ได้เล่นเกมของเกมผจญภัย เอา วี แอล ก็ได้เล่นเหมือนกันนะครับ Mirror Edge ได้เล่นทั้งสองภาคเลยนะฮะเกม Need for Speed เนี่ย ได้เล่นทุกภาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเก่าภาคใหม่นะ ได้เล่นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ภาคใหม่ล่าสุดก็จะมาเนี่ยก็ได้เล่นอยู่เหมือนกันนะครับ เกมแนว First Person นะครับ ได้เล่นหมดเลยนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทั้ง Star Wars Battlefront หนึ่ง สอง นะครับ Battlefield ภาค Bad Company สอง นะครับ Medal of Honor นะครับ Battlefield สาม นะครับ Battlefield สี่ Battlefield หนึ่ง นะฮะ Battlefield ห้า แล้วก็เกมล่าสุดอย่าง Rocket Arena นะครับ รวมไปถึง Titanfall ด้วยนะฮะ เกมฟุตบอลนะครับ แน่นอนครับว่าสามารถเล่นบน EA Play ได้นะครับ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาก็คือเกม FIFA ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะ ส่วนเกมอื่นๆก็จะมีอย่าง Dead Space เกม Mass Effect นะครับ Dragon Quest พูดผิดครับ Dragon Age นะครับ Dragon Quest มันเกมของทาง Square Enix นะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่น่าสนใจนะครับสำหรับการจะซื้อมาเล่นนะฮะ แต่ว่ามันจะมีพวกเกมใหม่ๆที่ออกมานะครับ อย่างเช่นเกมใหม่ๆที่จะออกมาในช่วงล่าสุดอย่างเงี้ย เราสามารถเล่นเกมได้นานที่สุดเนี่ยอยู่ที่ สิบ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะฮะ สามารถซื้อเกมในราคาที่ถูกกว่าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ นะครับ ซึ่ง เจ้าตัวเนี้ยระบบเนี้ย มันก็คือระบบเดียวกับใน Origin ของเรานะครับ ซึ่ง มันแค่ย้ายมาอยู่ในระบบแพลตฟอร์มของ ตัว Steam นะครับ เดี๋ยวเราจะลองซื้อกันดูนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นี่ครับ ผมสามารถเพิ่มเกมในคลังได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น The Sims สี่ นะครับ เพิ่มได้เลย เล่นเดี๋ยวนี้ได้เลยนะ ก็คือ install ได้เลย Battlefront สอง นะครับ เล่นได้เลย A Way Out เล่นได้เลยนะฮะ Battlefield ห้า เล่นได้เลยนะครับ โอเค ผมเพิ่มในคลังนี่รัวๆเลยเห็นไหม ได้หมดเลยเห็นไหมได้หมดเลยนะครับ ทั้ง Mass Effect ภาคที่สี่ ก็เล่นได้เหมือนกันครับ Battlefield สี่ เล่นได้นะครับ อันนี้ Planet of Zombie เล่นได้เหมือนกัน Mirror's Edge นะ เล่นได้หมดเลยเห็นไหมเล่นได้หมดเลยฮะ เรียกได้ว่าเล่นได้หมดเลยนะครับ ทั้ง Dead Space ทั้งภาคที่หนึ่ง ภาคที่สองนะ ภาคที่สามก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ มี Mass Effect ด้วยนะ มี Mirror's Edge มี เนียส นี่เกมใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราจะได้เล่น FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ ถือว่าเป็นระบบที่ดีฮะ ระบบที่เนี่ยฮะ เราสามารถเล่นเกมได้หมดเลยนะ Need for Speed ก็ได้เหมือนกันนะ Need for Speed Heat เห็นไหม เพิ่งจะวางจำหน่ายไปเมื่อเดือนมิถุนายนเองนะครับ เราสามารถที่จะลองเล่นได้เลยนะฮะ เนี่ย Paradise ก็สนุกนะ Paradise Remaster นะฮะ นี่ฮะ Payback ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ Most Wanted ก็เล่นได้นะฮะ นี่ครับ ก็คือ เป็นเกมที่เราเล่นได้เลยนะฮะ Rocket Arena ก็เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะฮะ เมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ นี่เห็นปะแค่มี The Sims ก็คุ้มแล้วนะ ถ้าพูดถึงนะฮะ ถ้าเราจ่ายเป็นรายปีนะครับ เดือนละเก้าร้อยนะฮะ เราเล่น The Sims ได้นะ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ก็ ส่วนการเล่นของเรานะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้เลยเห็นไหม นี่เราสามารถเล่นได้เลยครับ นี่ครับ รวมกันเป็นสมาชิกของ EA Play แล้วนะครับ เราเล่นได้เลยนะ กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็สามารถ install เกมได้เลยเห็นไหม เล่น install เกมได้เลยครับ นะฮะ แบบว่าเราจ่ายรายเดือนไปแล้วนะครับ เราสามารถเล่น The Sims ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ install เข้าไปนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้สมัครสมาชิกของ EA Play แล้วใช่ไหมใน Steam นะฮะ เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะยกเกมทั้งหมดขึ้นมาในหน้าจอได้นะครับ ตอนนี้ผมยกเกมมาแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ แล้วผมกำลังดาวน์โหลดเกม Need for Speed Heat อยู่นะครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดอยู่นะฮะ ซึ่งตอนนี้คือเพื่อนๆต้องเข้าใจกับผมใหม่ก่อนนะครับ คือเราสมัครสมาชิกของ EA Play ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทของ Steam ก็จริงนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเล่นเกมทั้งหมดนี้ได้ตลอดเวลานะครับ มันจะเหมือนกับว่าจะมีการจำกัดเวลาไว้ประมาณแค่ สิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ในการเล่น หนึ่ง เกมนะฮะ ถ้าหมด สิบ ชั่วโมงปุ๊บ มันก็จะไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับ นั่นก็คือผมได้อิงมาจากเว็บไซต์ของ อี เอ เองนะฮะ ซึ่งผมอิงมาจาก Origin นะครับ ซึ่ง Origin เนี่ย ถ้าเราจะมาดูกันจริงๆนะฮะ คือมันจะมีการสมัคร Membership ด้วยกันอยู่ สอง เวอร์ชันนะฮะ เวอร์ชันแรกคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับต่อเดือน ซึ่งเราทำไปใน Steam ไปแล้วนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบ Play Pro นะฮะ EA Play Pro เนี่ย จะอยู่ในเวอร์ชัน Origin เท่านั้นก็คือโปรแกรม Origin นี้นะครับ เราสามารถจ่ายเป็น EA Play Pro ได้เฉพาะที่ Origin เท่านั้นนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เล่นเกมได้ไม่จำกัดเวลานะครับ ไม่จำกัดชั่วโมงด้วยนะครับ แล้วก็มีของพิเศษเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างของ EA Play ธรรมดากับ EA Play Pro เนี่ย ก็คือ EA Play ธรรมดาสามารถเล่นเกมได้สูงสุดแค่ สิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะเกมใหม่ที่ออกมาก่อนนะฮะ สูงสุด สิบ วันเนี่ย ก็คือเล่นได้ สิบ ชั่วโมงนะครับ ส่วนเกมที่เล่นกันทั้งหมดในอยู่ใน อี เอ เนี่ย ก็เล่นได้ สิบ ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเรายืนพื้นไว้เท่านี้ก่อนนะ ที่เราจะเข้าใจกันนะฮะ ส่วนถ้าเราอยากจะเล่นแบบเต็มๆแบบไม่จำกัดเนี่ย ก็ต้องไปสมัครเป็นในรูปแบบของ EA Play Pro นะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็อาจจะตกหล่นไปในช่วงแรกนะครับ แล้วต่อไปนะครับ นี่คือปัญหาอันที่สองเลยนะครับว่าคือเวลาเราจ่ายเงินรายเดือนอย่างเงี้ย เดือนหน้ามันจะตัดยอดเองฮะ มันจะตัดยอดเงินของเราไปเองครับ เราจะไปปิดยอดนี้ยังไงฮะ เรากดไปที่ตรงชื่อเรานะครับใน Steam นะฮะ กดไปที่รายละเอียดบัญชีนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะฮะ เรากดไปที่จัดการสมาชิกนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะฮะ จะมีการจ่ายรายเดือนของผมอยู่นะครับ ก็คืออันนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่เลยเห็นไหม ตรงเนี้ยเห็นไหม เราสามารถแก้ไขได้ครับ โดยการที่จะปิดยอดนะฮะ สมมุติว่าเราจะจะซื้อแค่เดือนเดียวนะ กดปิดยอดนะครับ แล้วเราก็จะมีเป็นเลือกเปลี่ยนเป็นจ่าย เก้าร้อย บาทต่อเดือนครับ หรือว่าจะยกเลิกสมาชิกไปนะครับ นำไปใช้ได้นะ แต่ว่ารอบนี้เดือนนี้นะครับ เราจ่ายไปแล้วนะฮะ เดือนหน้าเขาจะไม่เก็บเงินแล้วนะครับ นี่ฮะ เราก็กดไปครับ ยกเลิกสมาชิก นี่คือสมมุติว่าเรายกเลิกแล้วนะฮะ ใช่ครับผมนี่คือยกเลิกให้ดูแบบสดๆเลยนะครับประมาณนี้ นะครับก็ใน วันที่หกตุลาคมเนี่ยผมจะไม่โดนตัดเงินในเดือนถัดไปนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทนี่คือเป็นการยกเลิกสมาชิกให้ดูกันนะครับว่าจะเป็นรูปแบบนี้นะครับแล้วเราค่อยไปซื้อใหม่ในช่วงเวลาที่เราจะเล่นเกมอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผม นี่ก็เป็นในส่วนของ การพรีวิวคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าสรุปแล้ว EA Play นั้นสามารถเล่นเกมของค่าย อี เอ ทั้งหมดนี้ได้หมดเลยนะฮะเล่นได้หมดเลยนะครับแต่ว่าจะเล่นได้เกมละ สิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ Battlefield สี่ เล่นได้ สิบ ชั่วโมงครับเล่น สิบ ชั่วโมงปุ๊บหมดเวลาเล่นไม่ได้แล้ว Battlefield ห้า เล่นไป สิบ ชั่วโมงเล่นไม่ได้แล้วนะครับก็ทุกๆเกมครับทั้งเกมใหม่เกมเก่านะครับเล่นได้ สิบ ชั่วโมงนะครับก็ ถ้าเกมไหนที่เป็นเจ้าของนะครับอย่างเช่นเราซื้อเกมนั้นไปแล้วนะฮะเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าเกมที่เรายังเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราเหมือนกับเช่าเข้ามาเนี่ยก็สามารถเล่นได้แค่สิบชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็เป็นการอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับที่ให้เคลียร์กันนะฮะโอเคก็ฝากกดติดตามทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับมีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ